นี่ก็เป็นปีที่ 8 แล้วนะครับที่โอได้ร่วมงานกับสุดสัปดาห์นะครับ ก็เป็นในธีมคนหล่อขอทำดีนะครับ ก็ รู้สึกประทับใจครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับสุดสัปดาห์ แล้วก็เป็นแคมเปญดีๆ ที่เราทุกคนมาร่วมทำความดีด้วยกันนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นแคมเปญที่ดีมาก แล้วก็เป็นอะไรที่อยากจะส่งต่อให้คนไทยทุกคนครับ อยากให้น้องๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ ให้คิดถึงความดีเวลาเราทำความดีอย่าไปอายบางทีเราเขินครับ เวลาเราจะ จูงคนตาบอดข้ามถนน หรือเราจะช่วยคนแก่ที่เขาทำของตกหรืออะไรก็ตามบางทีเราจะเขินๆในการที่จะเข้าไปช่วยอะไรเงี้ยบางทีแบบใจนึงก็จะกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจะบอกว่าเราทำดีเอาหน้าหรือเปล่าแต่ผมว่าบางทีเวลาเราทำความดีมันก็จะมีอย่างนี้ครับอย่าไปคิดเลยครับเราทำความดีก็ทำไปเลย แล้วก็ไม่ต้องสนว่าคนรอบข้างเรายังไงเรารู้ว่าเราทำความดีก็พอครับ